นิทาน เรื่องหนึ่งวันของอามีนและอามีนา เป็นนิทานดูอาในชีวิตประจำวัน ตื่นเช้าแล้ว แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่าง เสียงไก่ขันปลุกให้อามีนลืมตาขึ้น เขาขยี้ตา แล้วพูดเบาๆว่า
อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซี อะฮยานา บะดะมา อะมาตะนา วะอิลัยฮินนุชูร ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ทรงให้ชีวิตอีกครั้งหลังจากที่หลับไหล
คุณแม่เดินเข้ามายิ้ม เก่งมากลูก วันนี้เริ่มต้นด้วยดูอาเลยนะ ก่อนเข้าห้องน้ำ อามีนาเดินไปหน้าห้องน้ำ ก่อนเปิดประตู เธอหยุดสักครู่ แล้วพูดว่า อัลลอฮุมมะอินนี อะอูซุบิกะ มินัลคุบุซีวัลคอบาอิโอ้อัลลอฮ์ข้าขอความคุ้มครองจากสิ่งสกปรกและชั่วร้าย
อย่าลืมใช้เท้าซ้ายก้าวเข้าประตูนะลูก
หลังจากออกจากห้องน้ำ อามีนาเดินไปยืนหน้ากระจก เธอมองตัวเองนิ่ง ๆ ด้วยแววตาอ่อนโยน จากนั้นเธอพูดดูอาเสียงเบา อัลลอฮุมมะกะมา อะห์ซันตาคอลกี ฟะอัฮซินคุลกี โอ้อัลลอฮ์เช่นที่พระองค์ทรงสร้างรูปร่างข้าให้งดงาม ขอโปรดทำให้นิสัยใจคอของข้างดงามด้วยเถิด อามีนายิ้มบางๆให้ตัวเองในกระจก หัวใจของเธออุ่นขึ้น เพราะได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยดูอา อาหารเช้าแสนอร่อย บนโต๊ะอาหารมีข้าวไข่ดาว และน้ำเต้าหู้ อามีนรีบยกมือดูอาก่อนทานข้าว แล้วพูดว่า
อัลลอฮุมมะบาริกลานะฟีมารอซักลานะวะกินาอาซาบันนาร โอ้อัลลอฮ์โปรดประทานความจำเริญในปัจจัยยังชีพแก่เรา และโปรดปกป้องเราให้พ้นจากไฟนรก
และใช้ช้อนตักข้าวคำแรกเข้าปาก
อร่อยจังเลย
อามีนยิ้มแก้มตุ่ย อามีนาหัวเราะแล้วพูดดูอาตามพี่ชายอย่างคล่องแคล่ว ดื่มน้ำแล้วขอบคุณ หลังมื้อเช้า ทั้งคู่ยกแก้วน้ำ พร้อมอ่านดูอาก่อนดื่มน้ำ
วะซะกอฮุมร็อบบุฮุมชะรอบันตะฮูรอ
และพระเจ้าของพวกเขาจะทรงให้พวกเขาได้ดื่มเครื่องดื่มอันบริสุทธิ์ยิ่ง อามีนดื่มทีละจิบไม่รีบร้อน เมื่อดื่มเสร็จอามีนาพูดเสียงใสว่า อัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณอัลลอฮ์คุณแม่ปรบมือเบาๆ เยี่ยมมากลูกๆ น้ำก็เป็นเนียะมัตจากอัลลอฮ์เหมือนกันใช่ไหมคะ อามีนาถาม ใช่จ้ะลูกๆ คุณแม่ยิ้มอ่อนโยน ออกจากห้องน้ำหลังล้างหน้าแปรงฟันและอาบน้ำ อามีนเดินออกจากห้องน้ำโดยใช้เท้าขวา แล้วพูดว่า
กุฟรอนากะ โอ้อัลลอฮ์ ข้าขออภัยจากพระองค์ ทำไมต้องขอดุอาแบบนี้ครับพ่อ
อามีนถาม
เพราะเราต้องขออภัยหากเผลอละเลยสิ่งดีๆ ขณะอยู่ในห้องน้ำลูก
คุณพ่อตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ก่อนนอนคืนนี้ อามีนาใส่ชุดนอน นอนบนเตียงอุ่น คุณพ่อและคุณแม่เดินมาหอมแก้มทั้งคู่ ก่อนจะหลับ อามีนาพูดว่า บิสมิกัลลอฮุมมะอะมูตุวะอะฮยา ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ข้าขอหลับและตื่นในพระองค์ คืนนี้พี่น้องทั้งสองหลับไปด้วยหัวใจที่เบิกบาน พร้อมดุอาที่อยู่ในใจทั้งวัน จุดประสงค์ของนิทานให้เด็กได้เรียนรู้ดูอาพื้นฐานทั้ง 6 บทอย่างเข้าใจ แสดงให้เห็นว่าดูอาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังส่งเสริมมารยาทและวิถีชีวิตตามแบบมุสลิมอีกด้วยค่ะ
มารยาทกับดูอาในแต่ละวัน ถึงจะดูเป็นสิ่งเล็กๆ แต่จริงๆ แล้วมีความหมายใหญ่มากนะคะ เพราะดูอาจะช่วยให้เรารำลึกถึงอัลลอฮ์ในทุกช่วงเวลา ทำให้หัวใจเราสงบ อุ่นใจ แล้วก็เป็นเหมือนเกราะป้องกันเราจากสิ่งที่ไม่ดี ส่วนมารยาทดีๆ นั้น ก็จะทำให้คนรอบข้างรักเรา เคารพเรา และอยากอยู่ใกล้เราค่ะ แล้วเราเคยถามตัวเองบ้างไหมคะ ว่าวันนี้เราดูอาครบหรือยัง เพราะถ้าเราทำได้ทุกวัน เราจะได้ทั้งความปลอดภัย ความสุขใจ และความรักจากคนรอบตัว อย่าลืมนะคะ มารยาทกับดูอา ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราเต็มไปด้วยความบารอกัตค่ะ
Ipin, Ipin, dah nak mula. Upin dan Ipin, inilah dia. Kembas seiras itu biasa. Upin dan Ipin ragam aksinya. Kau disenangi siapa jua. Upin dan Ipin selamanya. Betul, betul, betul. Ipin, Ipin, dah nak mula. Upin dan Ipin, inilah dia. Kembas seiras itu biasa. Upin dan Ipin ragam aksinya. Kau disenangi siapa jua. Upin dan Ipin selamanya. Betul, betul, betul.